เย
Objective kill I guess ทำไมรถมึงโยกเยกแบบนี้วะ
้ ตอนนี้ ตอนนี้เราเราอยู่บนรถกันแล้วอ้าวเอ้ยรถมันไปแบบแหลกๆเลย
Yo
<laughs> รถมันไปแบบแหลกๆเลยกู
Yo อะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพ่อมาส่งในบ้านไง
รถอะไร ไอ้เหี้ย Press button square button
เขาบอ กว่า กดอะไร X X คืออะไรวะ
F
X คือ objective เหรอ F เพื่อเปิด flashlight แล้วก็มันมีปุ่มอะไรอีกนะ
โอ้
กด C คือนั่งย่อ
นี่ไง
กดอ๋อ
ชนโอเค
sprint
ไปไป
เดี๋ยวนะทำไมคาเมล่ามัน sensitive หนักจังวะ
Open ทำไมตัว ทำไมมุมมองมันหนูท่อจังวะแม่งตัวโคตรเตี้ย
ประตูไว้ เอ้ยทำไม
ถ้ามึงนั่งไปนี่คือหนูเป็นหนูเลย
ทำไมมี cursor เมาส์กูอ่ะ
คลีน
มึงมี cursor เมาส์ไหม
ของกูก็มี มีมี
อ๋อเอาเป็นกับเกม อ๋อ มันให้เราทำความสะอาด เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโกรธนะ เพราะว่า
clean clean ไป
แบบมันก็บอกว่าแบบเป็นพ่อที่แบบเข้มงวดอ่ะแล้วก็เก็บไปทิ้ง
clean ไป
อ๋อ นี่ไง
อืมขยะทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ
ไป เหี้ยอันนี้คือพ่อเหรอ
แต่ว่าคนสร้างก็ก็ยังยืนยันว่ามาจากเรื่องจริงที่เขาเจอมาจากประสบการณ์ตัวเอง
refill อันนี้คืออะไร you need gas can
<laughs> ถ้าแบบถ้า เออนี้เครื่องปั่นไฟใช่ไหม generator
โอ้ยด้านด้านบนมีขยะอีก
ไปไปไป
ในคนนั้น
เดี๋ยวกูเก็บทางนี้เอง
โอเค เฮ้ยมีมี stamina วิ่งด้วยว่ะไอ้เหี้ยให้วิ่งหนีพ่อปะเนี่ย
<laughs> ก็น่าจะวิ่งหนีพ่อ
วิ่งหนีพ่อไอ้เหี้ย
มันบอกว่าให้เราเนี่ยไปอะไรเนี่ยไปทำมาม่าเหรอเพื่อดินเนอร์กินข้าวเย็นกับพ่อ
พี่แฟนคุก เอ้ยคุก
นี่มาทอดเลย
ทำไมมันคุกแปลก
คุกอะไรเจลเหรอ
ๆนี่
นี่
ปึง cook noodle เอาให้พ่อก่อนเอาให้พ่อก่อนเอาให้พ่อก่อน
นี่เอามาวางเอามาวาง อ่ะมึงเอาให้พ่ออ้าวเฮ้ยเรารีบนั่งจังวะเฮ้ยมันเหลืออีกอยู่ต้องวางวางกี่อันเนี่ยต้องวางอีกอันนึง
ไปไป เดี๋ยว noodle เอ้ยทำอีกอันหนึ่ง เออเดี๋ยวกูทำเองเดี๋ยวกูทำให้อันหนึ่งให้พ่อ
เฮ้ยดองดองไว้ก็ได้มันมีเกจหิวอาหารอ่ะกูว่าเราวางไว้บนโต๊ะอีกสักสองสามอันก็ได้
เออว่ะ ไป dad noodle
อ่าคุณพ่อครับ เดี๋ยวผมวางปุ๊บอ่าเรียบร้อยเรานั่งกินตรงนี้ดีกว่า
นี่ ตอน ไปนั่งกับคุณพ่อ อีทเลยกินของพ่อเลย
อีทเลยอร่อยเลย อ้าวแล้วพ่อไม่กินอ่ะเอากูกินเองอ่ะ
กินของพ่อ refill refill the generator
<laughs> เรียบร้อย มันบอกมันบอกว่าให้ไปไปเติมมาเชื้อเพลิงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเติมเชื้อเพลิงกันก่อนนะ
ออกนอกบ้านได้ปะเนี่ย ล็อกพ่อแม่งล็อกบ้านนี่
ได้ไหม <laughs> พ่อไม่ให้หนีด้วยอันนี้ห้องอะไรล็อกเฮ้ยพ่อโดดมาตัวไหนเนี่ยยี่ <laughs> ตกใจหมด
<laughs>
เฮ้ยพ่อบอกว่า เฮ้ยใครมาเคาะประตู ตอนนี้
I wonder who knocking outside แล้วทำไมหน้าพ่อมันแปลกๆว่าในบท
กันนะ เออแล้วไงอ่ะ
dialogue
ก็ไม่รู้เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนนะว่าใครมาเคาะประตู
Dad will go out <laughs>
แล้วก็ ลูกๆเนี่ยก็สามารถ
You guys can watch ที วี while
ดูทีวีระหว่างที่พ่อคุยกับคนแปลกหน้าก่อนก็ได้นะ ครับพ่อแล้วพ่อไม่หันหน้ามาด้วยแต่จำไว้ว่าต้องนอนหลับก่อนสี่ทุ่มพ่อไม่หันหน้ามาคุยกันเลย
มึงดูอโมกุส อืม
<laughs> พ่อหันหลังคุยอ่ะโคตรเท่อ่ะไม่งั้นพ่อจะโกรธโหย
เยส dialogue แดง
อยู่เฮ้ยเฮ้ย
Go to your bedroom upstairs
เฮ้ยกูเห็นหน้าเฮ้ย
เฮ้ยออกออกไปไหมออกไปแล้วเฮ้ยไปไหน
กูเห็นหน้ากูเห็นหน้า เฮ้ยกูเห็นหน้าเมื่อกี้คนที่พ่อไปคุยอ่ะไม่เรานอนสีบ
มันเก้าพี เอ็ม แล้ว เป็นไง
เขาบอกให้เราดูทีวีรอ
Go to your bedroom upstairs objective มันให้ go to your bedroom มาเอา bedroom มันมา
ไหนวะ bedroom เราห้องไหนวะเอาห้องนี้อ่ะ
เนี่ย
แล้วห้องเนี้ย
Turn on the air conditioner โอเค
air conditioner เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์เฮ้ยปิด ทำไม
Turn off the light Turn off the light นี่
อุ๊ยปิดไฟทำไม อ๋อมันให้ปิดไฟปิดอ๋อปิดไฟทุกดวงในบ้านเฮ้ยรอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
In the house เหรอโอ้ยเราไปผิด ศาสตร์ เออ
ค่อยๆ
ยี่พ่อเหี้ย
ค่อยๆเฮ้ยมึงดูพ่อมายังเนี่ยกูเห็นมันกูเห็นหน้าคนที่พ่อไปคุยแล้วกูก็เห็นกระจกมาดูดิมันมีกระจกตรงนั้นมาดูมาดูมันมีกระจกกูว่าส่องได้เปิดไฟฉายกด
เฮ้ย กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย แล้วเป็นไงหน้าเป็นไง หน้าเป็นไง
F อะนี่ไอ้เชี่ยเห็นด้วย
เฮ้ยทำไม
เนี่ยน่ากลัวจัด
ไอ้สัตว์ แม่งเอากูเอากูไปขายเฮ้ยโอ้ยวิ่งขึ้นขึ้นขึ้นบ้านเลยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
วิ่งขึ้นอะไรเราปิดไฟหมดยังเนี่ยมันบอกให้เราปิดไฟทุกดวงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว เอ้ยในในนี้ยังไงในใน
กูไม่ได้อยากนั่งโซฟามีห้องไหนอีก
ในในนี้เออห้องนี้ยังไม่ปิดห้องนี้ยังไม่ปิดห้องนี้ห้องน้ำเออ
นี่ไง อ๋อ บอกให้กูลงไป
Turn on the Turn on ที วี downstairs using remote on the
ทีวี ให้อ่า ให้เราไปเปิดดูทีวีนะครับใช้รีโมทที่อยู่บนโต๊ะอ่ามาดูทีวีดูทีวี
เออ Hear the new
นั่งนั่งนั่ง
This message is from the F B I.
ไม่ได้ achievement
ข้อความนี้มาจาก เอฟ บี ไอ
Beware of a mysterious man who
ให้ระวังคนแปลก
โอ้ยกูพัน
haunts front
หน้าที่จะเข้ามาเคาะ
his ear presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
ประตูยาม ยาม ค่ำคืนเออปั๊บปั๊บปั๊บ
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
เอ อ มันเป็น เหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้เขาจะ
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law
จะสิง ร่าง แล้วก็ อืมอืม
เอ้ยพ่อโดนสิงแน่เลย
enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
<laughs> มัน บอกว่าเขาจะสิงร่างอะถ้าเรา แบบเปิดประตูเหมือนมัน พยายามล่อเราออก ไปเว้ย แล้วก็ให้ เตือนให้เตือน
F B I, your safety matters.
คนในครอบครัวถ้า หากว่าแบบรักคนในครอบครัว <laughs> ความปลอดภัยของคุณเป็นสิ่งสำคัญปิด ทีวีซะอ๋ออ๋อปิดปิดทีวี station
Shutting down all T Open the front door Open front door and check your dad ป้าติด
เอาให้เรา เรา เฮียให้กูไปเปิดดูพ่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดก่อนเปิดขอส่องกระจกก่อน
ล็อก มันล็อกมันล็อกไม่เป็นไรบอกให้เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดู
เออ เดิมเหมือนเดิม Go upstairs bedroom and check ซี
กล้องวงจรปิด
ซี ที วี
เก็บ stamina ไว้ดีไหมวะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันสิบเอ็ดแล้วนี่หว่าเราต้องนอนสิบเลย
ปิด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 ประตูปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกล้องดูกล้องดูกล้องมากดดูกล้อง
They're doing right here
เอ้า หายไปแล้ว เฮ้ยมึงเห็นหน้าพ่อไหม
มีอะไร
อี ดอก
Go to sleep Go to sleep เร็วว้าย
กูนอนก่อนกูนอนก่อน
เตียงกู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 
เฮ้ยเหี้ยกู มันส่องไฟฉายโอ้มันส่องไฟฉายได้นะเว้ยมันไม่ไม่โดนกินนะเว้ย
ปิดปิดไฟฉายก่อน เฮ้ย เฮ้ยมึงดูหน้าพ่อดิ
ไอ้เหี้ยพ่อเปลี่ยนไป
ดูหน้าพ่อดิ
โอ้ยโคตรดีเลย
แม่งวิ่งเลย พ่อไม่ดีจัด
พ่อ พ่อโคตรดีเลย สวายเดินไหน
Survive the night เวย
มึงดูกล้องวงจรปิดดิว่าพ่ออยู่ไหนเฮ้ยอะไรเนี่ย
Tutorial
มันบอ กว่า
There are only four gas
เอ่อมีแก๊สอยู่สี่ถังแล้วก็ใช้ ซี ซี ที วี ดูว่าพ่ออยู่ไหนแล้วก็ถ้าพ่อมาให้ แกล้งนอนซะ
Sleep when that โอเค Crunch to sell
แล้วก็
อ๋อ
การที่เราย่องเนี่ยมันจะปลอดภัยเว้ยการนอนเนี่ยจะเพิ่ม energy ให้เราการกินจะเพิ่ม
Need to be full
การอิ่มท้อง ดู ซี ซี ที วี ดิ เป็นยังไงพ่อนอนหลับอยู่มึงเปิด
เขาบอกว่าต้องดูอย่างประหยัดนะระวังอันนี้
มึงเปิดไฟฉายไว้ไม่เขาบอกให้ดูให้ดูอย่างรอบคอบไอ้เหี้ย เฮ้ยพ่อเป็นไรเนี่ยทำไม
ไม่มันบอกว่ามันมี energy อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมพ่อเฮ้ย <laughs> ทำไมพ่อหัวทะลุโซฟาเอ้ยพ่อมาไอ้เหี้ยพ่อมา พ่อมาไปนอน
นี่ไงกูไม่ไม่ไม่เนี่ยไอไอไอถังไอถังแก๊สกูหมายถึง
โอ้ยแก๊ส refill กูเปิดไฟได้ไหมนี่
ต้องค่อยๆเปิดเดี๋ยวเปิดพ่อรู้พ่อรู้
กูเปิดแล้ว เหี้ย
เติมเติม
โอม
เริ่มเติมเติมไปอันเดียวก่อน เติมไปอันเดียวก่อนค่อยๆเติมทีละอันดีกว่า
เหี้ยเอ้ย
โอเค
ตกใจ อ้า อ้า
อ้า
อ้า
ไอพ่อ
โอม
พ่อ
โอม ไอ้เหี้ย
พ่อ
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 พ่อจะทำผม
พ่อ พ่อฆ่ากู
เพิ่งตีหนึ่ง เหี้ย หิวข้าวกูต้องลงแล้ว เร็วกูต้องลงแล้วกูหิวข้าว
Survive the night พ่อมึงอะแล้วกูตายอยู่ตรงนี้อ่ะ กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
กูหิวข้าว กูหิวข้าวโอ้ยเหี้ย กูต้องวิ่งละหิวจัด
เฮ้ยกู
เหี้ยข้าวอยู่ไหนโอ้ยไม่ว้ากูหิวตาย
เฮ้ยแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย กูขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ตายแล้วตายเลยเหี้ยเอ้ามึงวางไว้ให้เต็มโต๊ะเลยก็ได้ว่าเอ้ย
เอ้าเออ
เฮ้ย มันมาแล้วเหี้ยกูอยู่ล่างอีควาย โอ้มึงดูหาพ่อมึงไงกูอยู่ล่าง
กูนอนเลยกูนอนเลยกูนอนเลย กูนอนเลยกูนอนเลย
โอ้มึงกูอยู่ข้างล่าง กูอยู่ข้างล่างมึงจะดูทำไมกูเกือบกูตาย กูกำลังต้มมาม่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูนอนเลย
กูกำลังต้มมาม่าแล้วกูรอดมาได้ไงเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเกือบ
Tutorial โอเค
กูเกือบตายก่อนมันจะสอนเล่นไอ้เหี้ย
<laughs>
เกือบกูตาย
มาก่อนตอนเลยเหรอ
ตายก่อนมันจะสอนเล่น มึงกูต้มมาม่าอยู่เหี้ย
E to be full
อืมกูจะหลุด
เฮ้ยเราเราต้องนั่งยองๆไปไว้นั่งยองๆเพื่อเพื่อแบบมันจะได้เซลเฟอร์
ไม่แต่แต่ถ้ามันลุกมาเอ้ยไปเอาถังแก๊สมาไว้ดิ
กูเอามาละอันหนึ่ง
เปิดเลยไม่เป็นไรหรอกมันไม่กลัวหรอกเดี๋ยวกูไปถือถังแก๊สไว้ก่อน เอ้มันไม่สนใจหรอกระบบเกมมันไม่น่าวะ ไป
เฮ้ยอย่าอย่าลืมอย่าลืมนั่งยอง
เสียวอ่ะ
ๆแล้วเราต้องทำไงดิ Survive the night
ก็อยู่ให้รอดอ่ะถ้าถ้าแบบแก๊สหมดเราก็ต้องเติม ถ้าหิวก็ต้องกิน
กูนอนแล้ว
นอนแล้วกูนอนแล้วไอ้เหี้ย
ไปดิไป
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดมันไม่รู้มันไม่รู้ไฟฉายกูยังเปิดเลย พ่อยังดีนะ
แม่งดีดจัดอะ
ไปยังพ่อไปยัง พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดู ซี ซี ที วี ให้โอเว่นมึงมา ไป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 
กูก็กำลังดูอยู่พ่อนอนอยู่ เหี้ยน่ากลัว
เออ
ไปเปิดไปเปิดไฟไปเปิดไฟให้แม่ง
เดี๋ยวกูรอหิวมากๆก่อน เราค่อยกินตอนมันจะหิวตายอะ
หิวมากๆไม่มันต้มไม่ทันนะเว้ย
แบบกูเอาไว้แล้วอันหนึ่งไงแบบตอนหิวตายค่อย
อ้าวมึงต้มไว้แล้วเหรอโอ้ยคุย <laughs> กูไม่มี
ไปดีไปดีเดี๋ยวกูดู ซี ซี ที วี เอง
โอ้ยเฮีย หิวข้าว โอมมามากับกูไม่ได้เหรอ
Living room
ไอ้เหี้ย เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยกูนอนแล้ว
เฮ้ยมันมาหากูไหม อุ้ย
มันวิ่งขึ้นมาหากู refill the generator
ไม่มันมาหากู
เดี๋ยวไม่ให้ refill generator ออกซิเจน
เฮ้ยโอมมึงนอนเตียงกู
ไปเร็วเลยเดี๋ยวต้องไปเติม
คือ
อันนี้
เออนี่แหละต้องลงไปรอบนี้เลยมึงนอนเตียงกู
ออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
<coughs> ไอ้เชี่ยเฮ้ยขาดอากาศ แล้วกูจะรอดยังไงมันขาดอากาศไอ้เหี้ยมันมีอากาศหายใจ
โอ้ยเกม กูตาย กูตาย
มันไม่มีอากาศหายใจมึงดูมีรูปคาเนกิได้เหี้ยอยู่ตรงโต๊ะ
กูตาย
เปิดไฟ
เติมแก๊สแล้วก็ไปกินข้าว แต่กูเติมแก๊สละ
นี่ตื่นไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราค่อยลงมากินอาหารหลังจากนั้นมาเราค่อยลงมากินอาหาร
ไปกินข้าวกินข้าว มามา
เพราะพ่อน่าจะตื่น
รออะไร ยังยังยัง เว้ยแต่รอบนี้แม่งต้องไปกินแล้วนะเว้ย นี่นี่
เออ
ลุกไปไหนนี่พ่อพ่อลุกทำไมนี่ ดูแม่งยืนอยู่อะ ยืนเช็คว่าใครลงมาไหมไงนอนต่อละ รอแบบอาหารถึงตัว
นอนเลย
อา ค่อยเดินลงก็ได้เราวางอาหารไว้แล้ว
นอนเอา energy ก่อน เฮ้ย กินเลยได้ไหมเนี่ย
กินอะไรวะ
อาหารเฮ้ยนี่
เฮ้ย โอ้ยกูตกใจไม่ละ
refrigerant เฮ้ย
refill เอ้าเดี๋ยวกู refill อ่ะฮะ
กูเพิ่งเติมกูเพิ่งเติม
ไม่มัน มันบังคับไอ้เหี้ยมันบังคับ
เฮ้ยโอ้ยมึงลงมาเติมดิไอ้เหี้ยแม่งกูเพิ่งเติมไอ้เหี้ย กูหิวกูหิวด้วย
เติมแล้วกูไปละ วิหิวอ่ะ
กูหิวกูหิวเปิดนอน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 ก่อน
เฮ้ย ค่อยกินก็ได้ไอ้เหี้ย ไม่แต่กูจะตายแล้วกูหิวตายแล้วเนี่ย
เออเออ เออเออ
กูต้องวิ่งแล้วเนี่ยโอ้ยกูกูเลือดลดแล้วเนี่ยพ่อเร็วๆกูเลือดลดแล้วเนี่ย
ควยเอ้ ย กูตาย
โอ้ยเหี้ยไหนๆก็จะตายแล้วอีเหี้ยกูไปแล้ว
โดดโดดใส่พ่อเลย
กู
กระโดดใส่พ่อเลย
กูโดนใส่แม่งเลย ไอ้เหี้ยเราเราเฮ้ยมึงมึงอยากเคลียร์เกมนี้ไหมกูถามจริงแม่งทำอาหารมาขนาดนี้แม่ง
เออ
โอ้ยเกมการวางแผนนี่
แม่ง โซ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 